แดง
เออ
เอ้ามึงเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยเอาน้ำไม่ไฟเอาน้ำไม่ไฟ
โอ้ยกูไปถามอยู่บ้านเพราะว่ามันอยู่เงาไผ่ว่าซั่น
อืม
กูก็เลยนำมาว่าสิหาหน่อไม้ไปแกงซะได้เดี๋ยวนี้
นี่มีหน่อไม้ก็มีนี่
เอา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  เอาไผ่ยังก็เป็นขวดเป็นขวดบัดนี้
โอ้ยมาเจาะเอาน้ำเห็นเพิ่นเฮ็ดก็มาลองเบิ่งได้อีหลีก็ยังว่า
น้ำหยังน้ำไผ่
น้ำไผ่น้ำไผ่
อ้าว
พุ่นเต็มขวดจอมบ่อมเลย
ห่วย
น้ำไผ่กิมซุ่ง
โอ
อืม้
ยกูก็เห็นกูก็เห็นแต่อยู่ในอันนั้นดอก
น้ำสะอาดน้ำสะอาด
อยู่ในเขาว่าดอกกูก็ว่าอยู่
เป็นจังไดเป็นจังไดพุ่นเป็นต้องอันซ่อนบ่พุ่นเต็มหมดสุขวดเลยนั่น
อาโถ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 
น้ำไม้ไผ่กิมซุ่ง
โอ้ เห็นแต่อยู่อัน ต่างจังหวัดเขาเว้ามันมาเห็นภาคเข้าละตัวนี่ปะโถ
แม่นแม่นลองเบิ่งโอ้ย ลาบไม้ไผ่ก็มีน้ำกันยังวะ
ได้จักขวดละก่อนนี่
อัน
ห่วย สิบ สิบหกเนี่ย
สิบหกขวด
สิบหกแม่นเนี่ยสิบหกขวดสิบหกขวด
น้ำดื่มเพื่อสุขภาพครับ
ครับ
น้ำไผ่น้ำไผ่
ศึกษาในข้อมูลแล้วตัวนี้มันสิเป็นเกลือแร่แบบมันสิเป็นธาตุเหล็ก
จากธรรมชาติ
แม่นบ่
เป็นสารอาหารที่ดีที่สุด
โอ้ยจักแล้วเนาะเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดว่ามันสะอาด
เป็นน้ำอายุวัฒนะ
อืม
น้ำตัวนี้ เออบัดโถบัดนี้แล้วกูสิร่างกายแข็งแรงอุดมสมบูรณ์มึงบ่บัดนี้เออ
อืมน่ะนี่
อัน
เต็มคู่ขวดเลยนี่
ผู้เฒ่าพวกเป็นเบาหวานพวกเป็น อันแขนขาบ่แข็งแรงเด้อบอกเขาเจ้าแน่
อืม
ขายขวดละเศร้าขายไปบ่
ห่วยขายแล้วเนาะถ้าได้ซาวบาทแห้งม่วนเด้อผู้ดัก
เขาขายขวดละแปดสิบมั้งห่วย
คักว่านี่ พูนน่ะเอ้ยเต็มจำบ่ำ
เบิ่ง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 เอากูกินแบบใหม่ๆมันกันนะเฮ้ย
นั่นนั่นนั่นเรียกเอานั่น
บ่เอาดอกเอาใหม่กันบ่เอาแนวนี่ก็สิกินต้นมันดีกว่าหน่อไม้พุ่นนะเว้ย
หัว
ซั่นนี่เด้อ
สะอาด
มาให้ลองมันก็นะตากล้องลองมันก็นะจักบาท
อืมอืม
มึงอยากกินน้ำหมูอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อุ้ย
กินแล้วผู้ดัก
น้ำดื่มเพื่อสุขภาพน้ำจากไผ่ครับ
โอ้ย นี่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 
เออเอาตัวนั้นก็ได้
โอ้ยมันก็สุดยอดแล้วเว้ยแต่น้ำมะพร้าวเขายังกิน
เอ้ยสะอาดว่าน้ำมะพร้าว
เป็นจังไดครับ
โอ้ยหอม
หอมบ่
หอมแซ่บครับ
อืม
เดี๋ยวได้เก็บเพิ่น
ใส่ใส่ใส่ลองเบิ่ง
ตัวนี้ที่อ่าน้ำตัวนี้น้ำไผ่นี่นะครับ
มาให้ตากล้องลองเบิ่งเอาถือกล้องถ่าเนี่ย
อ่า หนึ่งมันสิไปบำรุงไตนะครับ
บ่
นะฮะมันสิไปบำรุงไต
อืม
โอ้ยปิ่นก็บ่ถือทางมัน
น้ำดื่มเพื่อสุขภาพ
แม่น หนึ่งบำรุงไตสองบำรุงเรื่องกระดูก ฟื้นฟู ฟื้นฟูเรื่องที่มันเสื่อม
อืม
นะครับ
หอมครับ
ใครมีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารนะครับเด้อ
หอมครับ อืม
นะครับจากการศึกษา
น้ำไผ่สดๆจาก
โอ้ยเมืองมากินแล้วได้ไหมล่ะ
อ่า
ญาติกันที่แบบบักหลายขวดนึง
โอ้ย
อู้ จับหลายจับหลาย
โอ้ย
มาถ่ายต่ออืม
ฮะ ตากล่องก็ได้ดีคัก เอ้ยนี่ดิขวดแดงน้ำเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำเบิ่ง
ห้วย อ๋อใส่หมดสุขวดเต็มหมดสุขวดนั่น
โอ้ย
นั่นเด็กกวดนั้นออกมายังอยู่ตอน
หน่อไม้เอ๋ยต่อไปข้าพระเจ้าจะไม่กินเจ้าอีกแล้วจะกินน้ำของเจ้าอย่างเดียวนะหน่อไม้
เสียวเหี่ยวอย่างเดียวบ่นี่
จักวิธีมัน
เอาเหี่ยวหน่อไม้อย่างเดียวบ่นี่
ลองผิดลองถึกสามเทื่อบ่ได้น้ำ
อืม อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่คือน้ำจากไผ่กิมซุ่งครับอืม้
เอ ยขวดเป่าเล่นกินจนเบิดล่ะ
ก็เดียวนิดหน่อยครับได้จักขวดครับนี่
เดี๋ยวเสียบอีกอยู่ สี่หน่วย
ทั้งหมดสิบหกขวด
ได้สิบหกขวดครับกอเดียวน้อยๆเลยครับอืม
พุ่นอยู่ไม่ไผ่ป่าพุ่นอีกสี่ขวด
คุณน่ะ
อ๋อ
โอ้ย
น้ำดื่มเพื่อสุขภาพ
เขาท่าเขาท่า
โอเคครับ เอาว่าคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ